สวัสดีค่ะ พลังจิตปัจจุบันมาพบกับทุกท่านแล้วนะคะ ยามค่ำคืนนี้นะคะ ทุกท่านคะ เพื่อให้เป็นการที่หลายๆท่านนะคะได้ รับรู้นะคะตุ่นก็จะขออนุญาตแชร์นะคะ แชร์ใน Facebook ก่อนนะคะ ส่วน YouTube นะคะ ก็เลื่อนข้ามไปสักประมาณ 2-3 นาทีได้เลยนะคะ โอเค ตุ่นขออนุญาต แชร์ค่ะ แชร์ไปค่ะ ตอนนี้แชร์อยู่นะคะ ให้ทุกท่านเห็นความสำคัญของเราทุกคน ว่าเราเป็นจิตวิญญาณ เราเป็นจิตวิญญาณนะคะทุกท่าน เราจริงๆแล้วเป็นพลังงานนะคะ การที่เราจะตื่นรู้นะคะ ปัจจุบันขณะเท่านั้นค่ะ โอเค แชร์เท่านี้พอนะคะทุกท่าน เราไปต่อกันนะคะว่า ปัญญา นะคะ อยู่เหนือความคิด ขออนุญาตย้อนนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าทำไมเราถึงเสพติดการคิด เพราะคุณผูกติดอยู่กับมันนะสิ หมายความว่าคุณพัฒนาตัวตนขึ้นจากเนื้อหาและกิจกรรมทางความคิด เพราะคุณเชื่อว่าถ้าหยุดคิดชีวิตจะหยุดไปด้วย พอโตขึ้นคุณเลยสร้างภาพในใจว่าตัวเองเป็นใคร โดยอิงจากการวางเงื่อนไขส่วนบุคคลหรือทางสังคม เราอาจเรียกตัวตนนี้ว่าอัตตา อันประกอบด้วยกิจกรรมทางความคิดที่เติบโตได้ด้วยการคิดตลอดเวลา แต่ละคนอาจแปลความหมายของคำว่าอัตตาแตกต่างกันไป แต่สำหรับผมอัตตาในที่นี้คือ ตัวตนจอมปลอมที่สร้างขึ้นจากการผูกติดกับความคิดอย่างไม่รู้เท่าทัน สำหรับอัตตาแทบไม่มีคำว่าปัจจุบัน มีเพียงอดีตและอนาคตเท่านั้นที่สำคัญ ความจริงที่กลับตาลปัตรนี้ก่อให้เกิดข้อเท็จจริงที่ว่าเวลาอัตตาครอบงำความคิดจึงผิดเพี้ยนไปมาก มันห่วงแต่จะหล่อเลี้ยงอดีตให้คงอยู่ เพราะหากปราศจากอดีตแล้วคุณจะเป็นใครได้ล่ะ มันยังขยันฉายภาพตัวมันในอนาคตเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะยังคงอยู่ และคอยหาทางปลดปล่อยหรือเติมเต็มตลอดเวลา มันคอยบอกว่าสักวันหนึ่ง ถ้าสิ่งนี้สิ่งโน้นสิ่งนั้นเกิดขึ้น ฉันจะรู้สึกดี ฉันจะมีความสุข ฉันจะสงบ ถึงแม้เวลาที่มันดูจะ ห่วงปัจจุบัน นั่นก็ไม่ใช่ปัจจุบันอย่างที่เห็น อัตตารับรู้ปัจจุบันอย่างผิดเพี้ยนโดยสิ้นเชิง เพราะมันมองผ่านดวงตาของอดีต หรือลดทอนปัจจุบันให้เหลือเพียงหนทางสู่จุดหมาย ที่มักมีภาพอนาคตที่ใจฉายภาพไว้ก่อนแล้ว รออยู่เสมอ ลองสังเกตดูสิ แล้วจะเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ ปัจจุบันคือกุญแจแห่งอิสรภาพ แต่ตราบใดที่คุณผูกติดตัวเองกับโลกความคิด คุณไม่มีทางเข้าถึงปัจจุบัน ผมไม่อยากสูญเสียความสามารถในการวิเคราะห์แยกแยะ ผมยินดีจะเรียนรู้วิธีคิดให้กระจ่างขึ้น จดจ่อมากขึ้น แต่ผมไม่อยากสูญเสียมันไป พรสวรรค์ในการคิด เป็นสิ่งมีค่าที่สุดที่เรามี เพราะถ้าไม่มีเราย่อมไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน การครอบงำความคิดเป็นเพียงขั้นหนึ่งของวิวัฒนาการทางจิต วงเล็บหรือการยกระดับจิตสำนึก เราจำเป็นต้องก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง นี่ถือเป็นเรื่องเร่งด่วน มิฉะนั้นความคิดที่ค่อยเติบโตจนกลายเป็นปีศาจจะทำลายเรา ซึ่งผมจะอธิบายในบทต่อไป การคิดวงเล็บ thinking กับจิตสำนึกรู้วงเล็บ consciousness เป็นคนละเรื่องกัน การคิดเป็นเพียงด้านเล็กๆของจิตสำนึกรู้ ความคิดไม่อาจมีได้หากขาดจิตสำนึกรู้ แต่จิตสำนึกรู้ไม่จำเป็นต้องอาศัยความคิด ปัญญาหรือการตื่นรู้หมายถึงการอยู่เหนือความคิด ไม่ถอยลงสู่ระดับต่ำกว่าความคิด ในระดับเดียวกับพืชหรือสัตว์ เมื่อเกิดปัญญาคุณยังคงคิด แต่เฉพาะในยามจำเป็น และคิดอย่างรู้ตัว อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าแต่ก่อน ส่วนใหญ่การคิดเพื่อจุดประสงค์ในเชิงปฏิบัติ นอกจากนั้นยังปลอดเสียงในใจที่คอยพูดพร่ำกับตัวเอง และเกิดความสงบนิ่งภายใน ใช้เวลาความคิดโดยเฉพาะเมื่อต้องคิดสร้างสรรค์ คุณจะคิด นิ่ง คิด นิ่ง สลับกันไประหว่างจิตที่คิดกับจิตที่ไร้ความคิด หรือจิตว่าง วงเล็บมีสติรู้ตัวและไม่ได้คิด วิธีนี้เท่านั้นถึงเป็นไปได้ที่จะเกิดความคิดสร้างสรรค์ เพราะวิธีนี้เท่านั้นที่ความคิดจะมีพลังอย่างแท้จริง ความคิดที่ขาดสติรู้ตัวรังแต่จะไร้ประโยชน์ วิปลาสและบ่อนทำลาย ความคิดเป็นนกลไกในการเอาตัวรอด ฉะนั้นมันจึงเก่งที่จะโจมตีหรือป้องกันตัวจากความคิดอื่น เก่งในการรวบรวมข้อมูลและคิดวิเคราะห์ แต่ไม่ใช่คิดอย่างสร้างสรรค์เลย ศิลปินที่แท้จริงล้วนสร้างสรรค์ผลงานเวลาจิตนิ่ง วงเล็บไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ จากความสงบนิ่งภายใน แล้วความคิดจึงสร้างมันออกมาเป็นรูปเป็นร่าง ตามแรงกระตุ้นเชิงสร้างสรรค์นั่น แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่หลายท่าน ยังประกาศว่าสิ่งที่พวกเขาคิดค้นได้เกิดขึ้นยามที่จิตว่างและสงบนิ่ง จากการสอบถามนักคณิตศาสตร์ชื่อดังทั่วประเทศสหรัฐอเมริกา วงเล็บรวมถึงไอน์สไตน์ด้วย เพื่อค้นหาวิธีการทำงานของพวกเขา ผลลัพธ์ที่ได้ช่างน่าประหลาด นั่นคือการคิดสำคัญน้อยมากในขั้นนี้ ชี้ขาดช่วงสั้นๆ ของการคิดสร้างสรรค์ ฉะนั้นอาจพูดได้ว่าเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้วิธีคิด แต่เพราะไม่รู้วิธีหยุดคิดต่างหาก มันเป็นความมหัศจรรย์ที่สิ่งมีชีวิตบนโลกหรือร่างกายของคุณถูกสร้างขึ้นและดำรงอยู่ได้ มันไม่ได้ผ่านความคิดหรือการคิด เห็นได้ชัดว่าเป็นผลจากพลังแห่งปัญญาที่ยิ่งใหญ่ไพศาลกว่าความคิดมากเหลือเกิน คิดดูสิว่าทำไมหนึ่งเซลล์ในร่างกายที่มีขนาดวัดได้แค่ 0.001 นิ้วไขว้กันอยู่ ถึงรับคำสั่งภายใน DNA ที่อาจเทียบเท่ากับหนังสือหนา 600 หน้าเป็นพันเล่มได้ ยิ่งเราศึกษาการทำงานของร่างกายมากเท่าไหร่ เรายิ่งตระหนักว่าพลังแห่งปัญญาที่อยู่ภายในนั้นยิ่งใหญ่ไพศาลมากแค่ไหน และสิ่งที่เรารู้ช่างน้อยนิดเพียงใด หากเราคิดสามารถเชื่อมโยงกับพลังแห่งปัญญาได้อีกครั้ง มันจะกลายเป็นเครื่องมือที่วิเศษสุด และมีประโยชน์ยิ่งใหญ่กว่าตัวมันเอง อารมณ์ ปฏิกิริยาตอบสนองที่ร่างกายมีต่อจิตใจ แล้วอารมณ์ล่ะ ฉันเป็นทาสอารมณ์มากกว่าความคิดอีกนะ คำว่าใจวงเล็บ mind ที่ผมใช้ไม่ได้หมายถึงความคิดเท่านั้น ทว่ารวมถึงอารมณ์ และทุกรูปแบบของปฏิกิริยาในใจ ทั้งความคิดและความรู้สึกที่ตอบสนองโดยไม่รู้ตัว อารมณ์เกิดขึ้นเวลาที่กายกับใจมาเจอกัน มันเป็นปฏิกิริยาตอบสนองที่ร่างกายมีต่อจิตใจ หรือจะว่าเป็นการสะท้อนจิตใจที่ผ่านร่างกายก็ได้ ตัวอย่างเช่น ความคิดอยากโจมตี หรือเป็นปรปักษ์จะก่อตัวเป็นกลุ่มพลังงานในกายที่เรียกว่าความโกรธ ร่างกายจึงพร้อมจะต่อสู้ เวลาคิดว่าตัวเองถูกคุกคาม ไม่ว่าทางกายหรือทางใจ ร่างกายจะหดตัวหรือที่เรียกว่าความกลัว จากการวิจัยพบว่าอารมณ์ที่รุนแรงส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีในร่างกาย การเปลี่ยนแปลงนี้คือมิติทางกายภาพของอารมณ์ แน่นอนคุณมักไม่รู้ตัวถึงรูปแบบการคิดทั้งหลายของตัวเอง บ่อยครั้งจึงต้องอาศัยการเฝ้าดูอารมณ์คุณถึงจะรู้ทันความคิด ยิ่งคุณผูกติดกับสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณชอบ ไม่ชอบ สิ่งที่คุณตัดสินใจและตีความ สิ่งที่คุณตัดสินและตีความ วงเล็บที่ทำให้คุณมีสติคอยเฝ้าดูมันน้อยลง พลังอารมณ์จะยิ่งรุนแรงขึ้น ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ ถ้าคุณไม่สามารถรับรู้อารมณ์ตัวเอง หรือถูกปิดกั้นจากมันโดยสิ้นเชิง คุณย่อมสัมผัสในระดับกายภาพล้วนๆ ในรูปของปัญหาหรืออาการทางกาย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมาย เราจึงไม่จำเป็นต้องลงลึกในรายละเอียดที่นี่ รูปแบบอารมณ์รุนแรงที่คุณรู้ไม่เท่าทัน อาจถึงขั้นปรากฏออกมาในรูปของเหตุการณ์ภายนอก ที่ดูเหมือนจู่ๆก็เกิดขึ้นกับคุณเช่น ผมเคยสังเกตคนที่ในใจมีแต่ความโกรธ โดยไม่รู้ตัวและไม่แสดงออก พวกเขาดูจะถูกคนอื่นทำร้ายอยู่บ่อยๆ ทั้งทางกายและทางวาจา และมักเกิดขึ้นอย่างไม่มีเหตุผลด้วย พวกเขาแผ่รัศมีความโกรธที่แรงกล้า จนบางคนสัมผัสได้โดยไม่รู้ตัว และไปปลุกความโกรธที่ซ่อนเร้นในตัวคนอื่นให้ปะทุขึ้น ถ้ามันยากที่จะรับรู้ความรู้สึกของตัวเอง ให้เริ่มด้วยการจดจ่อไปที่สนามพลังงานในร่างกาย รู้สึกถึงร่างกายจากภายใน นี่ยังช่วยให้คุณได้สัมผัสกับอารมณ์ในตัวด้วย เราจะลงลึกในรายละเอียดในบทต่อไป ที่คุณอยากบอก อันนี้เป็นคำถามนะคะ ที่คุณบอกว่าอารมณ์เป็นการสะท้อนจิตใจผ่านร่างกาย แต่บางทีพวกมันก็ขัดแย้งกันนะ จิตใจบอกว่าไม่ แต่อารมณ์บอกว่าใช่ หรือไม่ก็กลับกัน ตอบนะคะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าจิตใจเป็นอย่างไร ร่างกายจะบอกความจริงคุณเสมอ ฉะนั้นจงเฝ้าดูอารมณ์ หรือความรู้สึก ถึงมันในร่างกาย ถ้ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แสดงว่าจิตใจ วงเล็บหรือความคิด โกหกความรู้สึกต่างหากที่บอกความจริง แต่นี่ไม่ใช่ความจริงแท้ของตัวตนที่คุณเป็นนะ มันเป็นแค่ความจริงที่สอดคล้องกับสภาพจิตใจของคุณณขณะนั้น ความขัดแย้งระหว่างความคิดในระดับพื้นผิว กับกระบวนการการทางจิตใจที่ไม่รู้ตัวเป็นเรื่องปกติที่พบเห็นได้ทั่วไป คุณอาจยังไม่สามารถรับรู้กิจกรรมทางจิตใจที่ไม่รู้ตัวว่าเป็นความคิด แต่มันจะสะท้อนออกมาทางกายในรูปของอารมณ์เสมอ ซึ่งคุณสามารถรับรู้มันได้ การเฝ้าดูอารมณ์ในลักษณะนี้โดยพื้นฐานไม่ต่างจากการฟังหรือการเฝ้าดูความคิดที่อธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้ จะต่างกันเพียงแค่ความคิดอยู่ในสมอง แต่อารมณ์แสดงออกทางกาย ที่คุณสัมผัสหรือรู้สึกถึงมันได้ในร่างกาย คุณจะปล่อยให้อารมณ์คงอยู่อย่างนั้นโดยไม่ถูกมันครอบงำก็ได้ เพราะคุณไม่ได้เป็นตัวอารมณ์นั้นแล้ว แต่เป็นผู้เฝ้าดูมัน เป็นผู้สังเกตการณ์หรือเมื่อฝึกฝนเช่นนี้คุณจะเริ่มเห็นทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว คำถามนะคะ แสดงว่าการเฝ้าดูอารมณ์สำคัญพอๆกับการเฝ้าดูความคิดนั้นหรือ ถูกต้อง ตอบนะคะ ถูกต้อง หมั่นถามตัวเองให้ชินว่าขณะนี้เกิดอะไรขึ้นในตัวฉัน คำถามนี้จะพาคุณไปยังทิศทางที่ถูกต้อง แต่อย่าวิเคราะห์ แค่เฝ้าดู หันความสนใจเข้าสู่ภายใน รู้สึกถึงพลังอารมณ์ ถ้าไม่มีอารมณ์หลงเหลืออยู่แล้ว ให้กำหนดรู้ลึกลงไปถึงสนามพลังในกายคุณ นั่นละประตูสู่จิตเดิมแท้ อารมณ์เป็นการแสดงออกของรูปแบบความคิดที่มีพลังงานสั่นสะเทือน และเพราะค่าพลังงานของมันมักมหาศาล จึงไม่ง่ายที่มันจะนิ่งอยู่กับที่ให้เราเฝ้าดู มันอยากเข้าควบคุมคุณ และมักทำสำเร็จด้วย เว้นแต่คุณจะรู้เท่าทันมันมากพอ ถ้าคุณไม่รู้เท่าทันและถูกดึงไปผูกกับอารมณ์ โดยไม่รู้ตัววงเล็บซึ่งเป็นเรื่องปกติ มันจะกลืนคุณไปชั่วขณะและกลายเป็นคุณบ่อยครั้งที่วงจรของปัญหาเกิดขึ้นระหว่างความคิดกับอารมณ์ พวกมันหล่อเลี้ยงกันและกัน รูปแบบของความคิดสร้างภาพสะท้อนตัวมันที่ขยายใหญ่ขึ้นในรูปของอารมณ์ แล้วคลื่นความถี่ของอารมณ์นั้นช่วยหล่อเลี้ยงรูปแบบความคิดเดิมให้คงอยู่ ความคิดจมอยู่กับสถานการณ์ เหตุการณ์ หรือบุคคลที่ถูกมองว่าเป็นต้นเหตุให้เกิดอารมณ์ ความคิดส่งพลังงานให้กับอารมณ์นั้น ที่จะส่งพลังงานกลับมาหล่อเลี้ยงรูปแบบความคิด มันจะวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ โดยพื้นฐานแล้ว ทุกอารมณ์ ล้วนผันแปรมาจากอารมณ์ดั้งเดิมที่จำแนกไม่ได้ อันมีที่มาจากการสูญเสียการรับรู้ว่าตนเองเป็นใคร ซึ่งเป็นภาวะที่อยู่เหนือชื่อเรียกขานและรูปลักษณ์ เพราะโดยธรรมชาติของมันที่จำแนกไม่ได้ จึงยากที่จะหาคำไหนมาอธิบายมันได้ตรงและแม่นยำ จะว่ากลัวก็ใกล้เคียง แต่นอกจากความรู้สึกว่าถูกคุกคามตลอดเวลาแล้ว ยังมีความรู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง และรู้สึกขาดอยู่ด้วย คงดีที่สุดที่จะใช้คำที่จำแนกไม่ได้พอกับมัน ที่เรียกง่ายๆว่าความทุกข์ หรือความเจ็บปวด หนึ่งในภารกิจของใจคือต่อสู้หรือกำจัดความเจ็บปวดทางอารมณ์ หรือความทุกข์ในใจ และนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ความคิดไม่เคยหยุดพัก ทว่าสิ่งที่มันทำได้ก็แค่กลบเกลื่อนความทุกข์เพียงชั่วคราว ที่จริงแล้วยิ่งดิ้นรนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ มันรังแต่ยิ่งทุกข์ ใจไม่เคยพบทางออก และไม่มีปัญญาพอที่จะช่วยให้คุณพบทางสว่างด้วย เพราะโดยธรรมชาติแล้วมันเองก็เป็นตัวปัญหา ลองนึกภาพสารวัตรพยายามไล่จับผู้ลอบวางเพลิง ซึ่งเป็นตัวเขาเองดูสิ คุณไม่สามารถพ้นทุกข์ได้จนกว่าจะเลิกเป็นตัวตนที่ยึดโยงกับความคิด หรือเลิกยึดมั่นกับอัตตา แต่เมื่อใดที่มันถูกโค่นอำนาจลง จิตเดิมแท้จะปรากฏ ที่เป็นธรรมชาติที่แท้ในตัวคุณ อ่ะ ผมรู้นะ ว่าคุณกำลังจะถามอะไร ผมจะถามว่าแล้วอารมณ์เชิงบวกอย่างความรักหรือความเบิกบานล่ะ ความรู้สึกที่ว่าไม่สามารถแยกออกจากสภาวะธรรมชาติเวลาที่คุณเชื่อมโยงภายในกับจิตเดิมแท้ คุณอาจสัมผัสความรัก ความเบิกบาน หรือความสงบลึกเพียงชั่วครู่ได้ทุกครั้งที่จิตว่าง วงเล็บเกิดช่องว่างในกระแสความคิด สำหรับคนส่วนใหญ่มันยากที่จะเกิดภาวะดังกล่าว และมักเกิดขึ้นโดยบังเอิญเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น เวลาเกิดอุบัติเหตุ เวลาเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณอึ้งจนพูดไม่ออก ที่บางครั้งอาจถูกกระตุ้นจากความงดงาม จนชวนตะลึง หรือการใช้พละกำลังมากสุดขีด หรือตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง แล้วจู่ๆก็เกิดอาการนิ่งอยู่ภายใน ทว่าความนิ่งนี้แฝงด้วยความเบิกบานที่แรงกล้า ทว่าละเอียดลึก และยังมีความรัก มีความสงบแฝงอยู่ด้วย โดยปกติความรู้สึกดังกล่าวจะเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ เพราะใจมันรีบกลับมาส่งเสียงดังเหมือนเดิม วงเล็บที่เราเรียกว่าคิด วงเล็บปิด ความรัก ความเบิกบาน ความสงบไม่มีทางงอกงามได้ จนกว่าคุณจะเป็นอิสระจากความคิด แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมเรียกว่าอารมณ์ เพราะมันไกลกว่าคำว่าอารมณ์มาก และอยู่ในระดับที่ลึกกว่ามากด้วย ฉะนั้นคุณต้องตั้งสติรับรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้ก่อน คุณถึงจะสัมผัสสิ่งที่อยู่ในระดับที่ลึกกว่านั้นได้ คำว่าอารมณ์ ถ้าแปลตรงตัวคือการรบกวน มันมีรากศัพท์จากภาษาละตินว่า emover หมายถึงรบกวน ความรัก ความเบิกบาน และความสงบเป็นสภาวะลึกๆของจิตเดิมแท้ หรือควรบอกว่าพวกมันเป็นสามด้านของสภาวะที่เชื่อมโยงภายในกับจิตเดิมแท้ ฉะนั้นแล้วพวกมันจึงไม่มีคู่ตรงข้าม นี่เป็นเพราะพวกมันไม่ได้เกิดจากใจหรือความคิด ในทางกลับกันอารมณ์เป็นส่วนหนึ่งของจิตที่เป็นทวิลักษณ์วงเล็บ dualistic mind หรือจิตที่แบ่งเป็นสอง เช่น บาปบุญ ดีชั่ว เป็นต้น ผู้แปลนะคะ มันจึงต้องเป็นไปตามกฎของคู่ตรงข้าม หมายความว่าง่ายๆ คุณจะมีคำว่าดี ไม่ดี หากปราศจากคำว่าเลว ฉะนั้นในสภาวะที่ยังไม่ตื่นรู้ จะยังยึดติดกับความคิด สิ่งที่บางครั้งเรียกกันผิดไปว่าเป็นความเบิกบาน จึงมักเป็นแค่ความเพลิดเพลินชั่วครู่ในวงจรทุกข์สุข วงเล็บเจ็บปวดหรือแล้วก็คู่กับเพลิดเพลิน ที่สลับกันไปมาตลอด ความสุขมักเกิดจากสิ่งที่อยู่ภายนอก ในขณะที่ความเบิกบานเกิดจากภายใน สิ่งที่ให้ความสุขกับคุณในทุกวัน ย่อมนำความทุกข์มาให้ในวันหน้า หรือเมื่อมันจากคุณไปฉะนั้น เมื่อปราศจากมันแล้ว คุณจะเป็นทุกข์ และคำที่ชอบอ้างว่าเป็นความรักอาจเป็นความเพลิดเพลิน และความตื่นเต้นเพียงชั่วคราว แต่เสพติดจนขาดไม่ได้ เป็นสภาวะที่มีความต้องการอย่างร้ายกาจ ซึ่งอาจเป็นด้านตรงข้ามได้พริบตา ได้เพียงพริบตา ความสัมพันธ์รักมากมาย ที่พอหมดช่วงเวลาตื่นเต้นก็มักสลับไปมาระหว่างรักและเกลียด อยากเข้าหาและอยากตีจาก แต่รักแท้ไม่ทำร้ายคุณ จะทำได้อย่างไรในเมื่อมันไม่ได้จู่ๆเปลี่ยนจากรักเป็นเกลียด เหมือนที่ความเบิกบานที่แท้จริงไม่มีวันเปลี่ยนเป็นความทุกข์ อย่างที่ผมบอกแม้คุณจะยังไม่ตื่นรู้ แม้คุณจะยังไม่หลุดพ้นจากความคิด คุณอาจเคยสัมผัสความรักความเบิกบาน หรือความสงบนิ่งลึกภายในได้แค่ช่วงสั้นๆ แต่ความรู้สึกนั้นยังคงก้องกังวาน พวกมันเป็นธรรมชาติที่แท้ในตัวคุณ ที่ถูกความคิดบดบัง แม้แต่ในความสัมพันธ์แบบเสพติดลุ่มหลง ตามปกติยังอาจมีบางช่วงที่สัมผัสได้ถึงความจริงแท้ที่ทำลายไม่ได้ แต่มันคงอยู่ได้เพียงชั่วครู่ ก่อนจะถูกความคิดเข้าแทรกแซงเหมือนเดิม มันจึงอาจดูเหมือนคุณได้ครอบครองสิ่งที่มีค่ามากแล้ว แต่ก็ต้องสูญเสียมันไป หรือใจอาจชักชวนให้คุณเชื่อว่าทั้งหมดนั่นเป็นเพียงมายา แต่ความจริงมันไม่ใช่มายา ไม่มีทางที่คุณจะสูญเสียมันไป มันเป็นธรรมชาติของคุณที่อาจถูกความคิดบดบังได้ แต่ไม่อาจถูกทำลาย แม้ท้องฟ้าจะมีเมฆมาก จนบดบังไม่เห็นดวงอาทิตย์ แต่อีกฟากของหมู่เมฆ ดวงอาทิตย์ยังคงจรัสแสง ถามนะคะ คำถามนะคะ พระพุทธเจ้าว่าความทุกข์เกิดจากกิเลส วงเล็บ ความอยากหรือความปรารถนา เราจะพ้นทุกข์ได้ก็ต่อเมื่อละซึ่งกิเลส คำตอบคือ ทุกความปรารถนาล้วนเป็นภาวะที่จิตใจเสาะหาการหลุดพ้น หรือการเติมเต็ม ด้วยปัจจัยภายนอกหรือปัจจัยในอนาคต เพื่อมาแทนที่ความเบิกบานของจิตเดิมแท้ ตราบใดที่ฉันยังเป็นจิตใจหรือความคิด ฉันย่อมเป็นกิเลสพวกนั้นด้วย ทั้งความอยาก ความปรารถนา ความต้องการ ความยึดติด ความไม่ชอบ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีฉัน เว้นแต่ที่เป็นแค่ความเป็นไปได้ เป็นศักยภาพที่ยังไม่บรรลุ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่งอกงามในสภาวะนั้น แม้แต่ความปรารถนาที่จะเป็นอิสระหรือตื่นรู้ ก็ถือเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง ที่ต้องการเติมเต็มหรือทำให้สมบูรณ์ในอนาคต เพราะฉะนั้นอย่าเสาะหาวิธีที่จะหลุดพ้นจากกิเลส หรือพยายามบรรลุถึงการตื่นรู้ จงอยู่กับปัจจุบัน อยู่ในฐานะผู้เฝ้าดูความคิดและจิตใจ แทนที่จะอ้างพุทธวจนะ แต่จงเป็นพุทธะ เป็นผู้ตื่นรู้ ซึ่งนั่นคือความหมายของคำว่าพุทธะ คำถามนะคะ มนุษย์ตกอยู่ในความทุกข์มานานมากเหลือเกิน ตั้งแต่ตกจากสวรรค์เข้ามาสู่วังวนของเวลากับความคิด และสูญเสียการรับรู้ถึงจิตเดิมแท้ ตรงนี้เองที่ทำให้มนุษย์เริ่มคิดว่า พวกเขาเป็นเพียงเศษเสี้ยวไร้ค่ากระจัดกระจายในจักรวาล ตัดขาดจากแหล่งกำเนิดและตัดขาดจากกันและกัน ตอบ ตราบใดที่ยังผูกยึดกับความคิด วงเล็บหรือพูดในเชิงจิตวิญญาณคือยังหลับไหลไม่รู้เท่าทัน คุณย่อมเป็นทุกข์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตรงนี้ผมพูดถึงความทุกข์ในใจเป็นหลัก ซึ่งยังเป็นสาเหตุสำคัญของความทรมาน และความเจ็บป่วยทางกายอีกด้วย ความขุ่นเคือง ความเกลียดชัง ความเวทนาตนเอง ความรู้สึกผิด ความโกรธ ความหดหู่ ความอิจฉา หรือแม้แต่ความหงุดหงิดเพียงเล็กน้อย เหล่านี้ล้วนเป็นรูปแบบของความทุกข์ ทุกความสุขหรือความพึงพอใจล้วนมีเมล็ดพันธุ์ของความทุกข์ซ่อนอยู่ เป็นคู่ตรงข้ามและไม่อาจแยกออกจากกันได้ ซึ่งไม่ช้าก็เร็วมันจะปรากฏ ใครที่เคยเสพยาเพื่อจะขึ้นสวรรค์ย่อมรู้ดีว่าสุดท้ายแล้ว สวรรค์จะกลายเป็นนรก ความสุขจะกลายเป็นความทุกข์ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง หลายคนยังรู้จากประสบการณ์ตรงว่า ความสัมพันธ์รักใคร่สามารถเปลี่ยนจากต้นตอแห่งความสุข เป็นต้นตอแห่งความทุกข์ได้อย่าง ง่ายดายและรวดเร็วแค่ไหน หากมองจากมุมที่สูงขึ้นจะเห็นว่าขั้วบวกและขั้วลบเป็นคนละด้านของเหรียญเดียว เป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ที่ไม่อาจแยกจากออกจากอัตตาที่ยึดติดกับความคิด ผูกติดกับจิตใจหรือมายความทุกข์มีสองระดับ คือความทุกข์ที่คุณสร้างขึ้นในปัจจุบัน กับความทุกข์จากอดีตที่ยังคงฝังอยู่ในกายและใจคุณ การหยุดสร้างทุกข์ในปัจจุบันและสลายทุกข์จากอดีต เป็นสิ่งที่ผมอยากพูดถึงณบัดนี้ บทที่2ไว้มาต่อพรุ่งนี้ดีไหมคะ บทที่2นะคะ ความรู้หนทาง ความรู้ตัวหนทางพ้นทุกข์นั่นเองนะคะ หรือรู้ตัวทั่วพร้อมปัจจุบันนั่นเองนะคะ หยุดสร้างทุกข์ในปัจจุบัน โอ้โหนะคะ เดี๋ยวไว้มาติดตามต่อนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปแล้ว สวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ นะคะ ไปแล้วค่ะ